สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Make it News นะครับ วันนี้ผมได้ซื้อของออนไลน์นะครับ ซื้อผ่านออนไลน์มาหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ก็คือนี่ครับ มันเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ดิจิตอลนะครับ โดยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ จะเป็นใช้ชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี นะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเองนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันผ่านแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อแอปพลิเคชัน โอเค โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ ครับผม ครับ อันนี้เราแกะกล่องออกแล้วนะครับ เราก็จะดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ แกะพลาสติกออกเลย ก็จะมีตัวโฟมหุ้มไว้แล้วก็มีตัวพลาสติกหุ้มไว้นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อย่างที่ให้มาด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้ สามารถเชื่อมกับมือถือผ่านบลูทูธนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะมีบอกว่าขั้นตอนทำยังไงนะครับ ประมาณนี้ อ๋อ ก็จะมีตัว คิว อาร์ Code ให้ด้วยนะครับ สามารถใช้ คิว อาร์ Code นี้ผ่านในการอัพ เอ่อ ติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ ไว้สำหรับ เอ่อ ชาร์จไฟนะครับ ได้ด้วยครับผม ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นสายวัดนะครับ ไว้สำหรับวัดพุงวัดได้แถมมาให้ด้วยนะครับ อืม โอเคเลยนะครับ อ่ะ มาดูตัวสำคัญของเราก็คือตัวเครื่องชั่งนะครับ นะครับ เครื่องชั่ง ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ ก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ชั่งน้ำหนักได้ประมาณสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ ได้เลยนะครับขั้นตอนในการเปิดเครื่องนะครับ ขอให้ใช้น้ำหนักกดลงนะครับ กดลงใช้ประมาณ ห้า กิโลนะครับ มันก็จะเซตน้ำหนักให้ โอเค มาแล้วนะครับ เซตเป็น ศูนย์ กิโลกรัม เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูขั้นตอนในการใช้แอปพลิเคชันนะครับ ครับ มาดูการลงแอปพลิเคชัน โอเค โอเค ที่ใช้กับเครื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิด Google Play ก่อนนะครับ พิมพ์เลยนะครับว่า โอเค โอเค นี่ครับผมขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลย ติดตั้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เราก็เปิดเลยนะครับ จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ กดที่ agree and continue ได้เลยนะครับ อนุญาต ก็จะเจอหน้า login นะครับ เราไม่สามารถ login ได้ เราต้องไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ คือหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็ใส่เบอร์อีเมลของเรา ใส่ password ครับ หลังจากนั้นกดเครื่องหมายถูกแบบตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายสีฟ้า ก็สามารถเข้าในระบบได้แล้วนะครับ ในนี้ก็จะให้เรา ในนี้จะมีหน่วยให้เรา set up นะครับ เป็นเซนติเมตร เป็นกิโล ก็เอาตามนี้นะครับ แล้วก็ next ต่อไป ตอนนี้ให้เราทำโปรไฟล์ของเรานะครับ ว่าเป็น เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อันนี้เป็นผู้ชายนะครับ ก็กดไป แล้วก็ให้เราใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ความสูงนะครับ อ๋อ ยังไม่ครบนะครับ ต้องใส่ชื่อของเรานะครับ nickname เราก็ตั้งขึ้นมาอะไรก็ได้นะครับ โอเค กด next ครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น target คือเป้าหมายในการที่เราจะเซตน้ำหนักของเราไว้เท่าไหร่นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ผมเซตไว้ที่ หกสิบ กิโลนะครับ ซึ่งผมน่าจะเกินนะครับ เสร็จตกกดโอเคนะครับ เรียบร้อย ก็ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูล Data อะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ให้กดไปที่เครื่องชั่งที่เป็นรูปเครื่องชั่งนะครับ กดลงไป เสร็จ อันนี้ขอให้เชื่อมต่อระหว่างมือถือของเรากับเครื่องชั่งนะครับ เราก็ต้องเปิดบลูทูธเปิดเปิดแล้วนะครับ กดสีฟ้าเนี่ยนะครับ Add Device เขาให้เขาใช้ให้ให้ใช้เท้าไปเหยียบที่เครื่องชั่งดูนะครับ ใส่ชื่อของเรานะครับ กดโอเคนะครับ แล้วกดไปที่ตัวเครื่องชั่งอีกทีนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปแตะที่เครื่องชั่ง ตอนนี้เครื่องชั่งก็กับ มือถือเราก็สามารถซิงก์กันได้แล้วนะครับ เราก็ทำการชั่งน้ำหนักของเราเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมจะชั่งน้ำหนักตัวเองนะครับว่าตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ขอให้เหยียบแตะ นะครับ เพื่อจะให้เครื่องมันเปิด นะครับ แล้วก็จะขึ้นน้ำหนักแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบสามจุดเก้าห้า กิโลกรัมนะครับ ครับ ก็มาดูข้อมูลแต่ละค่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ target อยู่ที่ หกสิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ออกมา หกสิบสามจุดเก้าห้า นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็เช็คที่ history ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ต่อไปมาดูแต่ละตัวนะครับ ในนี้อันแรกเลยนะครับ เวทน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ก็อยู่ที่ หกสิบสามจุดเก้าห้า กิโลกรัม เช็คดูแล้วก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับ น้ำหนัก ต่อไปนะครับ เป็นตัว บี เอ็ม ไอ นะครับ บี เอ็ม ไอ เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ ดัชนีมวลกายนะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อไป แฟตหรือความ อ้วนนั่นเองนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงเหมือนกันนะครับ ตามนี้ครับผม ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่า กล้ามเนื้อนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัม อันนี้ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับ ตัวต่อไป water น้ำนะครับ เปอร์เซ็นต์ของน้ำในร่างกายนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบหก จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ Excellent นะครับ โอเค ถือว่าดีมากนะครับ ต่อไปก็คือ ไขมัน หน้าท้องนะครับ อยู่ที่ค่า สิบ ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ High สูงนะครับ ต่อไป ก็คือ โครงกระดูก หรือมวลกระดูกนะครับ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า กิโลกรัมนะครับ ถือว่าปกตินะครับ ต่อไปการเผาผลาญเชื้อเพลิงนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหก การเผาผลาญค่อนข้างต่ำนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเป็นโปรตีนในร่างกายนะครับ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปกตินะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของระดับความอ้วนนะครับ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ over เลยนะครับ ระดับของน้ำหนัก over สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ดูประมาณนี้ แล้วก็อายุ body age ก็คืออยู่ที่ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ และอีกตัวหนึ่ง ห้าสิบจุดหกแปด กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ก็เอาไว้ดูกันนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่ให้มานะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับผม กับเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลของเรานะครับ ก็เพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อกันเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง Make it News ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ